ฟังด่วนสุภโชคซัปโปโรเจอปัญหาใหญ่ หลังแพ้อุราวะคาบ้านส่วนเอกนิษฐ์อย่าท้อต้องรอโอกาสต่อไป ด้านทีมชาติไทยกระแสโคตรดีล่าสุดบัตรชมนัดเจอเกาหลีใต้ขายหมดแล้ว สนามแตกแน่เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ คลิปนี้ช่วงแรกไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลเจลีกที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆนะครับ ในเกมที่ฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรเปิดบ้านรับการมาเยือนของอุราวะเรดไดมอนด์ซึ่งเกมนี้ผมได้ไปดูด้วยนะครับที่ซัปโปโรโดมบอกเลยว่าสนุกนะครับแล้วก็บรรยากาศก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยมันดีมากนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นเกมแรกที่ซัปโปโรได้เล่นในบ้านเจลีกปีนี้ทำให้แฟนบอลซัปโปโรมากันเยอะมากนะครับมาเชียร์กัน 20,000 คนบรรยากาศเสียงเชียร์เนี่ยสนุกมากอีกทั้งแฟนบอลทีมเยือนอย่างอุราวะเขาก็เชียร์กันมันอยู่แล้วมันทำให้บรรยากาศในเกมมันแบบมีสีสันมากซึ่งเกมนี้เจ้าเช็คสุภโชคหายเจ็บก็กลับมาเป็นตัวจริงให้กับทีมซัปโปโรนะครับและได้ลงเล่นครบ 90 นาทีเลยขณะที่เอกนิษฐ์ปัญญาไม่มีชื่อเป็นนัดที่ 3 ในฟุตบอลเจลีกนะครับอุราวะยังใช้เซตเดิมทั้งตัวจริงและตัวสำรองซึ่งเกมนี้โอ้โหต้องยอมรับนะครับด้วยการที่ซัปโปโรฤดูกาลนี้ผมมองว่ามีปัญหาหลายอย่างที่ต้องแก้นะ คือเป็นเกมที่อึดอัด และอุราวะมาได้ประตูขึ้นนำและอุราวะเขาปิดเกมเลยหลังจากนั้นซัปโปโรก็พยายามแต่วันนี้ซัปโปโรถ้าใครสังเกตเนี่ยเขาเป็นทีมที่เสียบอลกันง่ายโดยเฉพาะการเสียบอลกลางสนาม แล้วก็ออกบอลค่อนข้างช้านะในแดนกลางเวลาตัดได้ไม่ค่อยทำเร็วไปทำเร็วคือในช่วงท้ายก็ไม่ทันและประกอบกับผมว่าปัญหาของซัปโปโรคือการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายที่ไม่ค่อยดีบ่อยครั้งที่บอลมันไปสุดเส้นสุดเส้นแล้วนะ ไม่กล้าจ่ายไม่กล้ายิงสุดท้ายก็เสียบอลผมนั่งดูที่สนามเสียบอลตลอด ก็เลยทำให้เป็นที่มาที่เกมรุกของซัปโปโรก็ไม่ได้กดดันอุราวะอะไรได้มากส่วนฟอร์มของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติในเกมนี้นะครับได้ลงเล่นครบ 90 นาทีเลยคือเวลาเช็คได้บอลเนี่ยเขาสามารถเคลื่อนเกมได้จ่ายบอลได้แต่ปัญหาคือพอจ่ายปุ๊บเนี่ยบอลก็จะไม่กลับมาเพื่อนร่วมทีมก็จะไปเสียอะไรบ้างแล้วผมว่าเช็คถ้าเกิดจะสร้าง Impact ให้กับเกมรุกซัปโปโรมากกว่านี้ผมมองว่าอาจจะต้องทำเองบ้างก็คือทำเองคือลากหรือลองจริงอะไรประมาณนี้เท่าที่ผมดูนะคือเช็คพยายามจะเล่นกับเพื่อนจะพยายามจะหาช่องแต่สุดท้ายบอลมาไม่ค่อยถึงต้องยอมรับจริงๆนะ บอลมาไม่ค่อยถึงแล้วว่าและอีกอย่างคือบอลมาปุ๊บอะมันไม่ใช่จังหวะที่จะชี้เป็นชี้ตายเลยซึ่งผมว่าถ้าเช็คปรับอาจจะต้องปรับคือเรื่องแบบจังหวะการกล้าที่จะยิงกล้าที่จะลองลากไปเองประมาณนี้เท่าที่ผมสังเกตนะแต่เช็คก็มุ่งมั่นอ่ะก็มุ่งมั่นแล้วก็เป็นนักเตะที่มิชาก็เรียกได้ว่าให้โอกาสอย่างเต็มที่แต่ผมได้คุยกับเช็คก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของ timing การเล่นซัปโปโรปีนี้ยังไม่ค่อยเข้ากันนี่คือสิ่งที่ต้องปรับพอเวลาเล่นกัน 1-2 ปุ๊บอะไอจังหวะ 3-4 อะซัปโปโรทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นี่คือปัญหาของทีมนะตอนนี้ซึ่งผมก็มองเห็นแล้วว่าโหมันชัดเจนจริงคือพอให้บอล 1-2 ไปกันได้แต่บอลจังหวะ 3-4 ที่จะไปต่อไปกันไม่ได้เลยอันนี้เท่าที่ผมสังเกตนะซึ่งเช็คก็เปิดใจหลังจบเกมเหมือนกันก็ค่อนข้างเซ็งที่ไม่สามารถพาทีมชนะได้และอย่าง3เกมที่ผ่านมาซัปโปโรยังไม่ชนะใครเลยนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาแบบผิดหวังแต่ก็ยืนยันสู้นะซึ่งเช็คก็สู้เต็มที่อ่ะวันนี้ก็มีแฟนบอลซัปโปโรแฟนบอลชาวไทยก็ ให้กำลังใจเช็คสุภโชคสารชาติกันเยอะมากนะครับสุภโชคก็รู้ว่าเขาต้องปรับจุดไหนเพราะว่ายังมีข้อผิดพลาด ในเกมที่ผ่านมาอยู่นะครับก็พยายามปรับพยายามแก้ก็หลังจากนี้ก็จะฝึกซ้อมให้หนักแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดจะพาทีมซัปโปโรเก็บชนะซึ่งผมว่าซัปโปโรต้องปรับนะการเล่นร่วมกันหรือจังหวะในพื้นที่สุดท้ายอ่ะมิชาต้องทำให้มันเข้มมากขึ้นกว่านี้ไม่งั้นปีนี้ลุ้นเหนื่อยนะเพราะปีนี้ทุกทีมในเจลีกอ่ะแม่งจะเท่ากันหมดอ่ะแล้วยิ่งซัปโปโรเล่นในบ้านไม่ได้แต้มเนี่ยนี่คือปัญหาใหญ่ก็เดี๋ยวรอดูแต่บรรยากาศมันก็ดีนะวันนี้ที่สนามนะคึกคักมากๆนะเช็คก็มีโอกาสได้ลุ้นยิงประตู1ลูก ก็มีเคลื่อนเกมได้แต่จังหวะในพื้นที่สุดท้ายอาจจะยังไม่ค่อยได้บอลเยอะสักเท่าไหร่ก็เป็นสิ่งที่ต้องไปปรับกันไปก็โดยรวมแล้วเป็นเกมที่สนุกนะในเกมนี้มีบทสัมภาษณ์ของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติมาฝากแฟนๆกันด้วยนะครับหลังจบเกมเอาไปฟังกันหน่อยว่าเจ้าตัวคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ
ก็เป็นเกมที่น่าเสียดายอีกเกมหนึ่งเราไม่สามารถเก็บ3แต้มได้ครับ แต่ว่าวันนี้ก็ ทั้ง2ทีมก็พยายามจะผลัดกันรุกผลัดกันรับแล้ว แต่ว่าเราก็แบบเหมือนเสียสมาธิไปช่วงที่เขาเล่น corner อะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายครับ
เหมือนวันนี้ซัปโปโรกว่าจะเข้าสู่เกมต้องใช้เวลานะช่วงแรกไม่ค่อยดีเลย
ใช่ครับก็คิดเหมือนกันก็รู้สึกว่าคือด้วยอาจจะด้วยผลการแข่งขันก่อนหน้านี้ที่มันเกิดขึ้นเราก็อาจ จะไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นและด้วยสภาพสนามที่ มันก็ไม่ค่อยดีปกติก็จะพยายามจะบิวอัพกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ทำให้วันนี้เกมมันออกมาลำบากนิดนึงครับ
ฟอร์มส่วนตัวเป็นไงบ้างวันนี้
จริงๆก็ผลงานทีมมันก็แพ้นะจะบอกว่าเล่นดีก็ไม่ได้มันก็ไม่พอใจแล้วกันครับ
มันเจอปัญหาเรื่องของการจบสกอร์ของทีมตลอด3นัดที่ผ่านมาคิดว่าปัญหามันอะไรมันเกิดจากอะไร
ผมว่าน่าจะเป็น ความเข้าใจในการเข้าทำมันยังไม่ได้แบบสัมพันธ์กัน 100% ขนาดนั้นรู้สึกว่ามันก็โดยส่วนตัวก็ยังมีความแบบเฮ้ย จังหวะนี้มันอาจจะไม่ smooth มันเข้าใจไหมพี่เล่นบอลอะมันจะเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันจะทำชิ่งทำอะไรมันก็ต้องแบบมันคิดเยอะไปนิดนึงอะไรครับ ก็อาจจะส่งผล ในสนามด้วยครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ผมมาเกาะติดในเกมวันนี้นะต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสุดมันมาตรฐานฟุตบอลเจลีกยังคงสูงนะหลังจบเกมเนี่ยคือมันวิ่งใส่กันหนักมากทั้งอุราวะแล้วก็ซัปโปโรอ่ะหลังจบเกมนักเตะลงไปนอนกันแบบชัดเจนเลยอ่ะ ส่วนเช็คหลังจบเกมก็เห็นได้ชัดว่าผิดหวังแล้วก็เดินไป ขอบคุณแฟนบอลเดินไปขอโทษอะไรประมาณนี้แต่หลังจบเกมหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือมิชามิเฮโลเปโตวิชครับคุณผู้ชมเขาเรียกนักเตะหลังจบเกมที่แพ้ซัปโปโรใช่แพ้อุราวะใช่ปะเรียกนักเตะมาคุยเลยทั้งทีมเลย แล้วมิชาบอกว่าจริงๆวันเนี้ยพวกคุณเล่นไม่ได้แย่แต่เพียงแค่จังหวะสุดท้ายต้องไปปรับต้องไปแก้ หลังจากนี้อยากให้ทุกคนแบบพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นเชื่อมั่นว่าคุณภาพของซัปโปโรจะชนะคู่ต่อสู้ได้ในเกมหลังจากนี้ประมาณนี้นะมิชาก็กำลังใจลูกทีมก็เดี๋ยวรอดูนะอย่างที่บอกว่าซัปโปโรมีปัญหาเยอะมากวิธีการเล่น คือพอมันไม่มีตัวลากจี้ก็ส่งผลเหมือนกันนะบอลมันไม่ได้ไปหน้าแล้ว คือคิดช้าทำช้าหลายๆคนอย่างยูกิโคบายาชิที่โดดเปลี่ยนออกไปก็คิดช้าทำช้า อาราโนะวันนี้ก็เล่นไม่ค่อยดีด้วยถ้าที่ผมสังเกตแต่ ผมเป็นบรรยากาศแฟนบอลซัปโปโรก็รับได้ในแพ้อุราวะเพราะเป็นทีมใหญ่กว่าประมาณนี้แหละ ที่ผมดูที่ญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามากันได้ส่วนเรื่องราวของเอกนิษฐ์ปัญญา ต้องสู้อย่างเดียวคุณผู้ชมพูดง่ายๆว่า อย่าท้อไปให้สุดทางสุดท้ายอ่ะคือ โอกาสตอนนี้มันยังไม่มาใช่ไหมแต่ไม่ใช่ว่าโอกาสมันจะไม่มีเลยก็ต้องสู้ต่อไปก็ทำงานให้หนักมากขึ้นกว่าเดิมคืออุราวะเนี่ยมันเป็น squad ทีมที่เขามีตัวแบบตัวจริงและตัวสำรองที่อยู่ใน squad ฮอกโมและ คนที่ยังไม่มีชื่อเนี่ยโอกาสยังไม่มาเพราะฉะนั้นบุ๊กเนี่ยอาจจะต้องไปเริ่มในฟุตบอลถ้วยอะไรก่อนแต่ที่สำคัญอย่าท้อสู้ไปให้สุดนะครับก็ส่งกำลังใจให้กับบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันได้รวมถึงส่งกำลังใจให้กับเจ้าเช็คสุภโชคน้องตั้งใจจริงนะที่ผมมาสัมผัสเนี่ยรู้ว่าทีมฟอร์มไม่ดีเล่นกันผิดหวังเนี่ยเขาก็ผิดหวังและเซ็งกับฟอร์มการเล่น ซึ่งเขาก็อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะช่วยทีมให้เก็บชนะให้ได้ให้ทีมมีอันดับที่ดีให้ได้ซึ่งเช็คก็จะมุ่งมั่นมากๆเลยนะครับบรรยากาศถึงแม้ว่า มันจะไม่ดีในเกมนี้แต่เช็คก็จะสู้ เห็นได้ชัดว่าเช็คสิ่งสำคัญคือความคิดทัศนคติโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนจริงๆถ้าดูจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมก็คอมเมนต์เรื่องราวของเช็คสุภโชคสารชาติแล้วก็เรื่องราวของเอกนิษฐ์ปัญญากันได้แบบจัดเต็มแล้วก็รวมไปถึงดูฟุตบอลเจลีกได้นะครับผ่านทาง AIS Play บนช่องสยามสปอร์ตนะครับสมัครรับชมกันได้แล้ว เดือนละ69 บาทตลอดฤดูกาล599 บาทก็ไปรับชมรับฟังกันได้นะครับขณะที่เรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมทีมชาติไทยเนี่ยก็เรียกได้ว่ากระแสดีมากนะครับหลังจากที่จะต้องเจอกับเกาหลีใต้ในคัดบอลโลกไปเยือนก่อนในวันที่ 21 จะกลับมาเล่นที่ราชมังในวันที่ 26 ล่าสุดนะครับมีรายงานออกมานะครับว่าบัตรเข้าชมเกมนี้ถูกจำหน่ายหมดเป็นที่เรียบร้อยประมาณ 48,900 ใบเพราะฉะนั้นเกมที่เจอเกาหลีใต้แฟนบอลมากันเต็มความจุและจะช่วยกดดันทีมเยือนและจะเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยสู้กับเกาหลีใต้โอ้โหมันแน่นอนเกมนี้นะครับสนุกแน่ๆมาดามแป้งนี่ปลื้มใจมากนะครับที่บัตรขายหมดแล้วเขาก็สัญญาเลยว่า ทีมชาติไทยจะสู้เกาหลีใต้ให้ได้ดีที่สุดโอ้โหน่าดูมากซึ่งตัวเช็คก็พูดเลยนะว่าเขามุ่งมั่นมากนะในคัดบอลโลกอ่ะที่อยากจะพาทีมชาติไทยเก็บแต้มให้ได้ในการเจอเกาหลีใต้ทั้ง2แมตช์เลยอันนี้ที่คุยกับเช็คมาโดยตรงนะครับโอ้โหเลยได้ว่าก็เดี๋ยวรอดูทีมชาติไทยกระแสน่าสนใจแล้วก็เป็นการเล่นในบ้านเกมแรกของการคุมทีมอิชิอิด้วยอันนี้ยิ่งน่าติดตามเข้าไปใหญ่นะครับเชื่อว่าตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังทำงานอย่างหนักทั้งตัวนักเตะตัวทีมงานตัวอิชิอินะครับอ่ะคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามากันได้ในเรื่องนี้ของคลิปนี้ในช่องต้องซุยนะครับที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ